สวัสดีครับ พบกับมิสเตอร์สอนลูกแม่โขง Channel อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ เรามาที่อำเภอนาหว้านครพนมอีกแล้วครับท่าน เรามาชมควายงาม ราคา เจ็ดหลัก นะเจ็ดหลักนะ ราคาเจ็ดหลักนะครับ เดี๋ยวตอนนี้ผมกำลังพาไปนะครับ เดี๋ยวสักครู่คงใกล้ถึง แล้วเรามาชมกันว่าราคาควายควายที่มีราคาเจ็ดหลักเนี้ยจะสวยงามขนาดไหน ตามผมมาเลยครับ นี่นะครับเรามาถึงแล้วนะครับ สตางค์ฟาร์มนะครับแห่งบ้านนางัว นะครับ นี่นะครับเบอร์โทร เดี๋ยวเราเดินเข้าไปชมควายกันนะครับ ควายงาม วันนี้นำทีมโดยเสียมนนะครับ เสียมนแห่งบ้าน แห่งบ้านดอนแดง เจ้าของเจ้ายักษ์ เจ้าช้างดอนแดงหรือเจ้ายักษ์ดอนแดงครับ เจ้าช้างดอนแดง นี่นะครับ อืมสวยงามมากเลย
ต้องล้างคู่นี่ยังว่าค่ายใช่กันรู้
นี่ฮะหลักสองหลักเจ็ดหลักนะครับ ไม่ขายนะครับ
ห้าสิบไปแล้ว
อืม
ดูมันยอมรับเลย
ตอนนี้ ลูก ลูกพ่อไหนฮะ
ลูกมันเลยไทย
ลูกเงินอุทัยเงินอุทัยนะครับนี่นะครับลูกเงินอุทัย
สามเดือน สามเดือน
สวยมากเลยนะครับ
คือบ้านนอกถ้าลูกเต้า ก็จะเรียนดังยืด ล้านคนนี้ ผมเปลี่ยนเลขสกุล
ตัวนี้ควายเงินล้านเลยนะครับเนี่ยครับ ล้านไม่ล้านธรรมดานะครับล้าน ล้านกว่าๆด้วยครับ นี่คือตัวแรกแม่ลูกนะครับ ลูกเป็นของเงิน ปลาเงินอุทัย ได้กี่เดือนแล้วครับเนี่ย สามเดือนยังสูงเท่านี้เลยนะครับ ตัวนี้ตัวที่สอง นะครับ ตัวนี้ก็เจ็ดหลักเหมือนกันนะครับ
เก้า
ตัวนี้ติดท้องยังครับ ท้องแล้วท้องพ่อไหน อ๋อ
พ่อพ่อตัวนี้นี่ เนี่ยมีท้องพ่อสิ ปักอัน ล้านห้าแสน ล้านห้าแสน
อ๋อท้องเจ้าล้านห้าแสนนะครับ
เสื้อมีตัวใดนะครับ
ยอดเลยนะครับ
เชื่อมี